สวัสดีนะครับท่านผู้ชมเรามาสาธิตกันใน ชี้แนะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆโคนโคนกับเม็ดเนี่ยส่วนใหญ่หมากรุกไทยไปตัดไปตัดมาก็จะเหลืออย่างเงี้ยโคนกับเม็ด เป็นบางท่านก็ไล่ผิดพลาดไล่พวกนี้สำคัญอย่าไปเสียตาเดินเด็ดขาดเพราะมันนับน้อยนับสี่สิบสี่ และอาจจะมีโต้ไปโต้มามันอาจจะเสมอกันได้หมด นี่ตาลช็อตตาอะไรจะต้องเน้นคุณภาพ นะอันนี้จะทำให้ดูนะรูปนี้สักนิดหนึ่งเนี่ยทีนี้รูปนี้ เอ่อ เป็นตาขาวตาขาวเดินก่อน นะว่าเราจะจนด้วยรูปไหนอะไรไหนต้องดูให้ดีสังเกตดูนักรุกทั้งหลายก็ต้องเคยเห็นมาแล้วรูปอย่างเงี้ยมันต้องมีบ้างแต่บางคนก็ไล่ผิดบางคนก็ไล่ถูก นะอันนี้ภาษาทิศให้นิดหน่อยนะให้ท่านดูนะครับ โอเคครับ สังเกตดูว่าโคนตัวนี้มันจะกลับมารับทันพอดี หมากรุกเนี่ย ถ้าใครมองเห็นเรียกว่าง่ายจริงมันก็ยากนะกว่าจะบดเข้ามาเข้าหมากนี้โคนเนี่ยต้องสามารถมาตั้งข้างหน้าได้เนี่ยมันจะเข้ารูปที่จนง่ายที่สุดเลย ถ้าลองไปใช้ดูรูปนี่สุดยอดนะ ค่อยๆ เห็นไหมมันจะติดเข้าล็อกหมดมันไปไหนไม่ได้ มันจะแคบไปเรื่อยตอนนี้พื้นที่มันนับน้อยแล้วมานี่ก็ขุดเข้ามาก็แย่ ถ้าไปนี่ ก็ควรปักไปเรื่อยๆมันจะสังเกตดูได้ง่ายเลยมันจะแคบไปเรื่อยพื้นที่ ถ้ามาตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เราเราต้องดูมุมด้วยนะว่ามุมไหนจบด้วยรูปอะไรไม่งั้นเราเข้าไปเราจะเสียตาเดิน อย่างนี้เราปักโคนไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันจะได้ จะเหลี่ยมหมดออกมาไม่ได้ลูกจนต้องเข้าข้างในข้างในแล้วก็ แอบข้างหลังตรงนี้ ลูก เห็นไหม ถ้าเราไล่ได้ชำนาญได้อะไร มันจะมีความความคล่องตัวแต่ถ้าเราไล่ผิดพลาดไป ไปไปมาหลุดฟอร์มไปเนี่ยมันโอกาสเสมอมันมันก็สูงมาก นะ อ่าแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวชมเดี๋ยวชมสักอีกรูปเลยนะฮะสวัสดีครับ ครับอันนี้เรามาดูรูปรูปใหม่กันอีกฮะไหนๆก็ได้กันแล้วให้ให้มันละเอียดอ่อนให้หมดเลย ครั้งหน้านับว่าท่านต้องไล่จนนะ ไม่งั้นผมเปลืองวิชาไปเปล่าไม่ได้เลยนะโอเคครับเดี๋ยวทำให้ดู ตาดำเดินก่อนนะฮะรูปนี้ ลุกเลยครับ อันนี้รูปนี้สมัยก่อนก็ไล่ผิดกันเยอะมันปัจจุบันนี่มาปรับไปรุ่นใหม่ ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดตัวนี้เราห้ามลุกอย่างนี้นะแต่ลุกนี้มันจะออกเสมอทันทีเลย เขาจะออกไปเนี่ยบริเวณมันกว้าง ไม่มีทางเลย ยากมากอันนี้สมัยก่อนชอบไปลุกอย่างนี้มันจะเสมอกัน นะ ทีนี้ลักษณะอย่างเงี้ยเราต้อง ขึ้นโคนนี่เลยครับ เนี่ยเขาบอกว่ายี่สิบสองยี่สิบสามจะเสมอไม่เสมอนะผมให้ ให้ขึ้นตาเนี่ยเป็นตาตาที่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 ยี่สิบสามเลยก็ยังจนนะถือว่าเยอะนะ เนี่ย แล้วก็ผลตกนี่เลยฮะ เห็นไหมมันเริ่มแคบไปเรื่อยมานี่ก็ไป ถ้าเขาโต้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมมีช่องว่างให้ให้ดูสองสองอย่างดีกว่านะมีออกนี่กับโต้ตรงนี้นะเอาโต้นี้ก่อน ตอนนี้เราเดินอะไรไม่ได้นะบังคับมีตัวเดียวแกว่งเม็ดไปก่อน เห็นไหมมันจะแคบไปเรื่อยๆนะพื้นที่น้อยมา เห็นไหม มันจะแคบไปเรื่อยเลยไล่ง่ายๆมากเลย เราแก้ทีไปเลยไปโดยตรงเลย เห็นไหมครับอ่าแล้วเดี๋ยวดูวิธีที่สองนะ ครับดูให้ต่อเนื่องนะอันอันนี้ทำมาให้ให้ดูวิธีการที่เขาหนี ซ้ายหนีขวาหนีอะไรเงี้ยทำนองเนี้ย โอเคครับ ตาดำเดินก่อน ขุนต้องรีบไปกันขุนอย่างเดียวเลย นะฮะอ่าเอาไปนี่อย่างเงี้ย ทีนี้ลองหนีออกนะออกไปลูกนะ เห็นไหมจะหนีออกไปโน่นเนี่ยแล้วมีจังหวะมีหลายจังหวะ หรือจะเดินเดินโคนไปเลยก็ก็ได้ นะ จะเดินขุนก็ได้ รูปนี้ปีกย่อยก็เยอะเหมือนกันนะฮะมันไม่ใช่น้อยๆ ถ้าเราเอาแบบจำง่ายก็คืออันนี้ เดี๋ยวได้เอาอันนี้ก่อนกันนะฮะ ขุนจะไม่มีตาออกไปไหน เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดูรูปต่อไปอีกหน่อยเดี๋ยวมีเกณฑ์เล็กน้อยเดี๋ยวผมจะบอกให้หมดนะครับ ครับผม ครับเดี๋ยวมาดูอีกช็อตนะฮะอันนี้ให้ละเอียดไปเลยนะ ขุนเนี่ยต้องขุนต้องวิ่งไปเรื่อยกำจัดให้ขุนออก อันนี้เขาหนี เขาหนีอาจจะมาโต้ตรงนี้ นะ ก็แบบรูปเดิมอีก ตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีใหม่เราไม่เอาโคนกลับแล้วให้เราดูให้ไหลชนนะฮะเห็นไหมเปลี่ยนวิธีไล่แล้ว อันนี้ไล่แบบประหลาดประหลาดหน่อยครับ ค่อนข้างจะซิกแซก นะ ถ้าเข้ามานี่เราขุนเข้าก็จนตาเดียวใช่ไหมทีนี้เขาอาจจะหลบมานี่มานี่เราใช้โคนตัวเดียวลุกจนเลยลุก เห็นไหมครับ คือว่าจังหวะนี้มันมันจะมาสวยตอนรูปอย่างนี้ ตอนรูปนี้สำคัญเนี่ยอย่างเงี้ย อืม เนี่ยมันแค่ทีเนี่ยเห็นไหมถ้ามาตรงนี้ปุ๊บเขาโคนเข้ามานี่ก็ลุกจนแล้วใช่ไหม อ่าทีนี้มานี้ก็โดนด้วยโดนด้วยโคนตัวเดียว สวยงามนะรูปนี้ ใช่ไหมอ่าวันนี้ท่านได้เยอะแล้วฮะ ผมก็เกิดอาการเหนื่อยล้าเหมือนกันนะไม่ไม่ได้ไล่พวกนี้มานานนะ อันนี้เคยออกไปในคลิปแล้วแต่ว่าอยากให้ บางคนก็ดูแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ดูก็ยังมีเยอะไม่อยากให้มันสูญสลายหายไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ